สวัสดีค่ะ ร้าน Caseintrend Shop นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแบตสำรองตัวใหม่ให้ดูกันนะคะ เป็นยี่ห้อ Solove หมื่น มิลลิแอมป์นะคะ มาด้วยกล่องที่สวยมากค่ะ อันนี้เป็นตัวกล่องด้านนอกนะคะ พอแกะด้านในออกมาเราก็จะเจอกับกล่องนี้อีกหนึ่งตัว สาวๆ น่าจะชอบกัน เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เปิดมานะคะก็จะเจอแบตสำรองพร้อมตัวฟองน้ำกันกันกระแทกนะคะ ในการขนส่ง แล้วก็มีสกรีนว่า Solove ด้านหลังก็จะบอกความจุของแบตนะคะ เป็น หมื่น มิลลิแอมป์ จะเห็นว่าตัวงานขึ้นดีมากค่ะ เป็นพลาสติก เอ บี เอส เคลือบด้วย soft skin จะนุ่มลื่น อ่ะ อันนี้นะคะเป็นปุ่ม power ค่ะ แล้วก็เป็นไฟบอกสถานะคงเหลือของแบตด้วย ซึ่งจะแสดงเป็นสีที่ต่างกันไปในจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่คงเหลือนะคะ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวอ่านได้ในเว็บไซต์อีกทีนึงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นช่องสำหรับชาร์จไฟค่ะ ก็จะมีช่อง out หนึ่ง แอมป์ แล้วก็ out สอง แอมป์ และอันนี้ก็คือช่อง in สำหรับเสียบไฟเข้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องดูด้านในกันก่อนนะคะ พอเราแกะออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะมีกล่องกระดาษอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ซึ่งด้านในก็จะมีสายชาร์จ พร้อมซองสำหรับใส่ power bank นะคะ อันนี้ก็คือสายชาร์จหนึ่งเส้น เป็นสายแบน อันนี้เป็นซองสำหรับใส่ power bank ค่ะ ก็คือใส่ไซส์นี้พอดีเลย แล้วก็มีคู่มือสำหรับการใช้งานนะคะ หนึ่งฉบับ ซึ่งจะมีข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษด้วย เดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันดูนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะลองชาร์จกับ iPhone ให้ดู สำหรับ iPhone นะคะ เราใช้แค่ช่อง หนึ่ง แอมป์ก็พอค่ะ ส่วนช่อง สอง แอมป์แนะนำสำหรับพวกที่เป็นพวก Samsung Note สอง Note สาม อะไรนี้อาจจะใช้ช่อง สอง แอมป์ แล้วก็พวก iPad Tablet อันนี้นะคะ เห็นว่า ส่วนสายที่ได้มาเราสามารถเอามาใช้ชาร์จพวก Samsung ได้ เพราะเป็นหัว Micro ยู เอส บี นะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าสามารถชาร์จใช้งานได้พร้อมกันสองเครื่อง ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ตอนนี้จะมีสี่สีก็คือสีดำหนึ่งสี อันนี้ก็เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็นสีฟ้า ส่วนอีกสีหนึ่งก็คือสีขาวค่ะ ซึ่งสำหรับช่วงนี้ก็ใกล้ปลายปีแล้วนะคะ เกิดใครอยากได้ของขวัญหรือของฝาก ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เหมาะมากค่ะ เพราะ Package สวยงามมาก กล่องนี้ก็สามารถใช้งานได้ หรือว่าลูกค้าก็สามารถที่จะใช้เอาเป็นที่เก็บแบตสำรองนะคะ แล้วเอาสายชาร์จออกมา อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นช่องเก็บแบตได้ด้วย พร้อมที่ชาร์จ ยังไงก็ขอฝากตัว Solove หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ